งสัยแต่นายจ้าง เพราะว่ามันเว้ากับแม่ว่านายจ้างใส่คัก แวว ไอ้สุธิดาแสนแสงนี่แหละจ้ะ
รูปนี้เพิ่นถ่ายอยู่ไส
ถ่ายอยู่เกาหลี โอ้ อยู่ไต้หวันนี่แหละ
อ๋อ
แกถ่ายอยู่ไต้หวัน
ส่งมาให้โอ้ย
แม่
ก็ได้ยินข่าวแล้วเนาะ
ยังสลดเลย
อ๋อ รูปนี้ก็ถ่ายอยู่นั่นบ่
ค่ะ อยู่ไต้หวันนี่แหละ
อันนี้มันจะเป็นวิดีโอค่ะ อันนี้มันจะเป็นภาพนิ่ง นายจ้างเป็นคนไทย
คนเขาคอมเมนต์ให้หลายๆ
อันนี้ป้าแล้ว แล้วนี่สัมภาษณ์แม่ แม่เป็น
เจ้าไปกรุงเทพฯ มันก็มาหมู่บ้าน ถามว่าทำงานกรุงเทพฯ แล้วก็ไป แม่เป็นแม่ป้าของไอ้แวว แต่ไอ้แววไว้วางใจให้แม่นี่เลี้ยงลูกถ้า เพราะว่าแม่ไอ้แววนี่มักสิไปหาทำงาน บ่ค่อยเลี้ยงหลาน
แล้วไอ้แววไปเฮ็ดหยัง
ไอ้แววไปที่แรกนั่น ลาวก็จอบเข้าไป จอบเข้าไปแล้วก็ไปนวดนี่ ไปทำงานนี่ล่ะ เพราะว่าแกบ่มีผัว แกบ่มีผัว แกก็เลยสงสารลูก ลูกน้อยๆ ลูกต้องกินนม บัดนี้ก็เลยว่าแม่แนมลูกไว้ถ่าแววแหน่เด้อ แววสิไปเลี้ยง แม่สิไปหาเงินมาให้กินนมลูก ให้ลูกกินนม แม่ก็เลยแนมไว้ถ่า ลาวไปเดือนเมษาปีกายนี่ล่ะ ที่แรกลาวก็จอบเข้าไป ลาวว่าสิออกมาไวๆ บัดนี้ลาวว่างานก็พอได้อยู่ ใครก็หาอยู่บ้านเฮา ส่งมาเดือนแรกก็ 4,000 ต่อมาก็ 7,000 เดือนแรกก็ 6,000 แต่แกหาได้ สูงสุดนี่ 7,000 อย่างต่ำนี่ 3,000
ได้คุยล่าสุดกับไอ้แววนี่มื้อใด
มื้อวันที่ 10 ยามมื้อแลงว่าพิมพ์ มื้อลาวสิตายนั่นล่ะ
คุยกันว่าไง
คุยว่าจั่งซี้แม่ มันเอิ้นแม่พวยแม่ ว่าอันแววมาเฮ็ดงาน ย้ายงานมาเฮ็ดงานแม่บ้านเด้ว่าซั่น เฮ็ดได้ 3 มื้อแล้ว แต่ว่างานหนักหนัก ผู้ใช้แม่ ผู้ใช้นี่คือพี่บ้านี่ล่ะ ย้ายงานย้ายก็ไปย้ายก็มา สิบ่ให้แววนั่งจักเทื่อเลย แม่ก็เลยว่า เออ คันเมื่อยก็ออกมาตั๊วล่ะ อย่าจะไปอยู่ แม่ก็เลยว่าจั่งซี้ เมียบ่ได้ เพราะว่าลูกยังกินนมอยู่ ก็สงสารลูก แต่คันก็สู้ต่อ แม่ก็เลยว่าจั่งซี้ บัดนี้แม่ ไอ้แววก็เลยว่า มื้อเนี่ยแววสูนหลาย แววก็เลยเตะถังน้ำใส่ ใส่มันอยู่ดอก มันใส่ ใส่ล้างถั่ว ล้างแบบว่าซักกางเกงใน ซักซุอย่าง
ครับ
มันใส่นั่นน่ะ
ผู้ชายหรือแม่ญิงค่ะ
ผู้หญิงจ้ะ ใส่แล้วบัดนี้มันก็เลยเตะถังน้ำใส่ความบ่พอใจมันเมื่อยมันบ่ได้กินข้าวข้าวก็บ่ให้มันกิน
เป็นนายจ้างบ่
เป็นนายจ้างจ้ะ
ใส่งานหนัก
อ๋อ
ใส่งานหนักหลายเราเลยเมื่อยเราเลยทั้งข้าวก็บ่ได้กินไล่ก็เลยเตะถังน้ำใส่
หลาย
ครับ
บัดนี้มันก็เลยเข้าไปนอนเล่นในห้องมันเลยโทรศัพท์หาแม่เนี่ยมันเลยบอกสู่แม่ฟังประมาณบ่คันถึงทุ่มดอก มันก็เลยว่าแม่มันนั่นแววแววบ่อยู่บ่ได้ดอกแววมันหนักโพดเออหนักก็ออกมาซะละคันมันเมื่อยแม่ก็เลยว่าจั่งซี้ งานอื่นก็มีพอมีอยู่ดอกไปหางานอื่นเฮ็ด
เห็นว่าเรามีแฟนใหม่อยู่พุ่นบ่
แม่นแกไปหาแกไปทำงานตัวนี้ล่ะบัดนี้แกก็เลยไปพ้อผู้บ่าวใหม่ผู้บ่าวคนนั้นก็ดีก็นั่นล่ะก็เป็นผู้แบบว่าดูแลแกดีนะเป็นคนใน นครพนมแกก็ดูแลดีโอ้ยสิบ่แม่น4-5 เดือนอยู่บ่แม่ก็บ่รู้หม้องนี้แม่บ่ฮู้ว่าเขาคบกันดนปานใดแกว่าถ้าได้เงินจักก้อนก็สิกลับมาอยู่เพราะว่าแกสิมาเฮ็ดเรือนแกใหม่นี่เรือนแกมันฮ้าง แกว่าได้เงินจักก้อนแกสิมาสร้างบ้านให้ลูกแกจักหลัง
ครับ
บัดรอมารอมามันก็บ่ได้จักเทื่องานมันก็หายากแล้วว่าน่ะ เราก็เลยบ่ได้แต่ว่าเราจะซื้อทองสะสมมาอยู่เด้อ้างแม่อยู่ซื้อทองไว้ประมาณ4-5 บาทนี่ล่ะ แม่ก็เลยว่าล่ะอย่าซื้อทองหลายมันอันตรายแม่ก็สอนอยู่บ่แม่นแม่บ่บอกแม่บอกแล้วแกก็บ่เป็นหยังดอกแม่เพราะว่าหนูบ่ได้ใส่หนูใส่กระเป๋าไว้มันว่าจั่งซี้
สงสัยการตายบ่
สงสัยแต่นายจ้าง เพราะว่ามันเว้ากับแม่ว่า นายจ้างใส่คัก บัดหนูบ่พอใจหนูเลยเตะถังน้ำใส่มัน บัดค่ำมามันได้ว่าจั่งซี้ โอ้ยมันว่าสิชวนแววขึ้นไปเก็บผักเอ้าแม่ก็เลยว่าเอาสิเก็บผักแม่มันยังเก็บผักยามกลางคืนแม่ก็เลยว่าจั่งซี้
พักอยู่ไส
เก็บผักอยู่เทิงภูมันว่า
เราได้ไปบ่
มันก็ไปจนมันบ่เช้าจงแม่จังฮู้ว่ามันตาย
ตอนกลางคืน
กลางคืนนี่ล่ะทุ่มนึงเนี่ยมันโทรมาหาแม่ว่านายจ้างชวนมันขึ้นไปเก็บผักผู้บ่าวมันก็มันฮู้จักละเหตุการณ์บ่ดีมันก็โทรหาผู้บ่าวผู้บ่าวก็ติดตามมันตลอด ผู้บ่าวแล้ว
โทรบอกแฟนนำ
แม่นมันก็เลยรู้ผู้บ่าวก็เลยรู้ว่าพิกัดหม่องมันอยู่หม่องหันหม่องนี้
คิดบ่ออกเลยมันเป็นคือใจร้ายใจดำคือโหดร้ายแท้เนาะ ฆ่าแล้วว่าแล้วถิ้มลงเขาพร้อมนะ
แม่อยากให้ ทางการทางนู้น ช่วยจั่งใดแหน่ จับคนร้ายให้ได้บ่หรือจั่งใดอยากให้บอกทางการทางนู้น
ติดตามให้ถึงที่สุดแหล้วจ้ะ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ